สวัสดีครับทุกคน เรื่องราวในวันนี้เนี่ย มันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผีปอบและผีประกำนะครับ เรื่องมีอยู่ว่าตัวผมเนี่ย เป็นคนที่มี sixth sense ครับ สมัยตอนเป็นเด็กก็เจอผีเป็นประจำจนเป็นเรื่องปกติ แล้วแถวบ้านผมก็จะมีคนเลี้ยงของเรียนวิชาเยอะแยะไปหมด เช่นของที่ทำให้ข้าวเต็มยุ้งฉางตลอด คือมันจะมีกระปุกอันหนึ่งครับ แถวอีสานเนี่ยเขาจะเรียกว่าแอบ วิธีการก็คือให้เรานำแอบเนี่ยไปวางไว้ในยุ้งฉาง พอตกกลางคืนก็จะได้ยินเสียงข้าวไหลเข้า ตื่นเช้ามาข้าวเปลือกก็จะเต็มยุ้งฉางเหมือนเดิม ตาของผมเองก็เคยเอามาใช้ครับ พอตกกลางคืนจะเห็นเป็นลิงดำตัวใหญ่นั่งอยู่หน้ายุ้งฉาง ซึ่งมันจะมีข้อห้ามสำหรับคนที่เอามาใช้เหมือนกัน แต่ผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง แต่ตาก็เอาไปคืนเจ้าของเขาแล้ว แต่ก่อนแถวบ้านผมก็จะนับถือพวกผีฟ้ากับผีประกำครับ ที่เจอแถวบ้านบ่อยๆก็จะเป็นหมาดำตัวใหญ่ขนาดเท่าลูกวัว เจอจ้าๆหลายครั้ง มีอยู่วันหนึ่งผมเมาเหล้ากลับมาบ้านตอนสี่ทุ่ม ตอนนั้นผมก็ปวดฉี่มากๆ แต่ผมขี้เกียจไปฉี่ในห้องน้ำครับ เลยไปฉี่ข้างต้นมะพร้าวแทน แล้วผมก็เห็นหมาดำตัวใหญ่วิ่งผ่านหน้าบ้านมาแถวๆข้างหน้าผม ห่างจากผมแค่ประมาณสิบเมตรครับ มันวิ่งมาชนไม้ดังปั้ง แล้วก็เงียบ หลังจากนั้นก็เห็นเป็นยายแก่ๆลุกขึ้นยืน ทีแรกผมก็ไม่กลัวครับ คิดว่าตาฝาด เลยขยี้ตาแล้วเดินเข้าไปใกล้ๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ผมก้าวขาไม่ออกเลย ยายแก่ๆยิ้มให้ผม หน้าตาก็ไม่ใช่คนในหมู่บ้านเลยครับ ผมเลยชะงักอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วก็วิ่งเข้าบ้านไปโดยไม่ได้บอกใคร แต่ก็ยังอุตส่าห์ออกมาอาบน้ำอีกแล้วก็เข้านอน คืนนั้นแม่ผมนอนอยู่นอกห้องก็มีกุมารทองเรียกให้เข้าไปนอนในบ้าน คือที่บ้านผมเขาจะเลี้ยงกุมารทองครับ ถ้ามีอะไรไม่ดีเข้าบ้านเนี่ย มันก็จะมาเรียกทุกครั้ง หลังจากนั้นก็เจออีก เวลาดึกๆห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ย ผมจะชอบออกไปกินน้ำในตุ่มน้ำนอกบ้านเพราะว่ามันเย็นดี แล้วก็เจอเข้ากับลูกไฟลูกเท่ากำปั้นหลายๆลูกลอยขึ้นแล้วก็หาย สูงประมาณ สามถึงห้า เมตร วันแรกผมก็เจอคนเดียวครับ แต่วันที่สองผมก็เจออีก เลยเรียกเพื่อนไปดูด้วย แต่เพื่อนก็ไม่กล้าดู ซึ่งตอนที่ผมแอบดูคนเดียวเนี่ย ผมได้ยินเสียงเหมือนคนเหยียบใบไม้เข้ามาใกล้ผมเรื่อยๆ ตั้งแต่วันนั้นผมก็เลยไม่กล้าออกมาดึกๆอีกเลย มาโดนอีกทีก็ตอนที่ผมเข้ามาเรียนอยู่กรุงเทพแล้วครับ ทวดของผมเป็นคนคล้องช้าง ท่านนับถือผีประกำ แต่ผมไม่เคยเห็นท่านหรอก แต่ลูกหลานทุกคนเขาจะกันกันหมด การกันคือการปิดทวารทั้งเก้าเพื่อกันสิ่งไม่ดีทั้งหลายเข้ามา แต่ตอนนั้นผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้หรอกครับ ซึ่งเป็นทวดผมเองนี่แหละที่จะเข้ามากินผม เวลาปอบเข้ามันจะเข้าทั้งขาครับ อาการคือขามันจะชาขึ้นมาจากปลายเท้า ถ้าของแรงมันจะชาขึ้นมาถึงหน้าเลยครับ ผีประกำถ้าเราผิดครูเนี่ย มันจะเป็นปอบที่แรงมาก ทางอีสานเขาจะเรียกว่าหาก้อมครับ มันสามารถกินดิบคนได้เลย คือการกินเป็นๆทั้งๆที่พูดคุยหรือเดินอยู่ อยู่ๆก็ล้มตายเฉยเลย ซึ่งตอนที่ผมโดนเนี่ยก็คือตอนนอน แต่ยังไม่หลับครับ เพิ่งจะวางหัวลงหมอนก็โดนเลย มันชามาถึงคอเลยครับ ก็โดนเข้าอยู่สามวันถึงโทรไปบอกแม่ แม่ถึงไปหาพระตอนตีสี่ของวันที่สี่ที่โดนปอบผีประกำเข้า หลวงพ่อท่านก็บอกว่าให้ผมกลับไปบ้าน ไปไล่ผีออก ถ้าไม่กลับวันนั้นจะตาย ก็เลยได้กลับมาไล่ปอบออก แล้วก็ปิดทวารทั้งเก้าไม่ให้มันเข้ามาอีก มาโดนอีกทีก็ตอนเข้าบวชเป็นพระ โดนทั้งๆที่อยู่ในผ้าเหลืองเลยครับ ตอนนั้นผมจำวัดอยู่ในศาลากับหลวงพี่หนึ่งองค์และเณรอีกหนึ่งองค์ แบ่งห้องกันนอน อยู่ๆก็ได้ยินเสียงคนเปิดประตูเข้าศาลา ประตูเปิดจริงครับแต่ไม่มีคน แล้วก็ได้ยินเสียงคนลากเก้าอี้ในศาลาวัด ผมก็เลยพูดไปว่ามึงเป็นใครมาทำอะไร แค่นั้นแหละ ฝาบาทก็สั่นเลยครับ คือบาทเนี่ย มันจะตั้งอยู่บนขาตั้งที่เป็นปูน มันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่มันจะสั่นเพราะว่าพื้นสะเทือน หลังจากนั้นผมก็เจ็บท้องมากจนทนไม่ไหว ก็เลยโทรไปหาพ่อ พ่อผมก็รีบขับรถมารับที่วัดกลับบ้านทันที แล้วก็โทรไปหาหลวงพ่ออีกวัดหนึ่ง แล้วแม่ผมก็ได้ฝากผมให้เป็นลูกหลวงพ่อครับ หลวงพ่อท่านอยู่ที่วัดถ้ำสะพง อำเภอคูขัน จังหวัดศรีสะเกษ ผมก็เป็นคนศรีสะเกษเหมือนกันครับ แต่อยู่อำเภอเมือง แล้วหลวงพ่อก็บอกว่าถ้าโดนของเนี่ย เดี๋ยวอีกสักสามสิบนาทีก็จะอ้วกออกมาเองแหละ ตอนนั้นหลวงพ่อท่านสวดมนต์อยู่ที่วัดครับ ส่วนผมอยู่ที่บ้าน พอเวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงเนี่ย ผมก็อ้วกออกมาจริงๆ ผมอ้วกออกมาเป็นสีดำครับ มันเหม็นเน่ามากๆ เวลานอนตอนกลางคืนก็จะมีเสียงคนเรียกใกล้ๆหู แต่ผมไม่ได้ขานรับครับ ผมก็ไปถอดของที่วัดของหลวงพ่อออกจนหมด แล้วตอนกลับมาลาสิกขาที่วัดที่บ้านเนี่ย เวลากลางคืนก็เจอดีจนได้ครับ คืนนั้นผมเห็นเป็นไฟดวงกลมๆเท่ากำปั้นหลายๆดวงลอยขึ้นแล้วก็หายไป สูงประมาณ สามถึงห้า เมตร แล้วก็มีเสียงร้องเหมือนไก่ คือปอบเนี่ย มันจะร้องกุ๊กกุ๊กกุ๊กเหมือนไก่เลยครับ ถ้าไปได้ยินเวลากลางคืนแสดงว่าคุณกำลังเจอของดีเข้าให้แล้ว เพราะไม่มีไก่ที่ไหนมาร้องเวลากลางคืนอย่างแน่นอน คืนนั้นผมก็ห้อยพระเต็มคอเลยครับ แล้วผมก็เรียกเณรมานอนเป็นเพื่อนเพราะกลัว ปลุกเณรขึ้นมาดูด้วย พอเณรเห็นเณรก็รีบคุมโปงเลยครับ จนคืนนั้นผมไม่ได้นอนเลยทั้งคืน และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และหลังจากฟังจบเนี่ยทุกคนมีความรู้สึกอย่างไร เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ